ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆของวีระเทพ ป้อมพันธ์นะฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้ไปรับปริญญามาที่จุฬา
ใช่ครับ ไป
ก็
รับกับพระเทพครับ
ครับ ก็เรียนจบสักทีแล้วก็ได้เป็นเกียรติมากๆด้วยใช่ไหมฮะ ที่ได้รับ
ใช่ครับ
เอ่อ ประกาศนียบัตรจากพระองค์ท่านด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ ก็คุ้มค่าครับ <chuckles> หายเหนื่อยครับ
ครับ กี่ปีนะที่จุฬา
เรียน สี่ ปีครับ แล้วก็ฝึกสอนปีหนึ่งครับ รวมเป็น ห้า ปี
ครับ ห้า ปี
ใช่ครับ
นะฮะ รวมไปถึงมีชื่อถูกเรียกไป เอ่อ ฝึกซ้อมกับทีมชาติด้วยของนิชิโนะด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับ
เกิดมาในชีวิตไม่เคยมีชื่อทีมชาติเลย
ยัง ยังไม่เคยเลยครับ <chuckles> ไม่เคยไม่เคยมีชื่อเลยครับ
<chuckles>
เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ครับ รู้สึกยังไง เอาความรู้สึกที่ ที่ติดทีมชาติเลย
ก็ ก็รู้สึกดู ระดับหนึ่งก็ดีใจครับ แล้วก็
อืม
รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำงานมาตลอดมัน มัน มันเริ่มเห็นผลแล้ว
อืม
มันก็ แล้วก็รู้สึก ในตัวผมก็รู้สึกภูมิใจกับตรงเนี้ย แต่สิ่งที่ผมรู้สึกภูมิใจมากกว่า ก็คือได้เห็นพ่อแม่ภูมิใจในตัวผม
อืม
อา อะไรอย่างเงี้ย
นะ
มันก็เป็นเกียรติอย่างหนึ่งของชีวิต
ครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ทางการ และอาจจะอุ่นเครื่องกับนครปฐม แต่มันก็คือ
ใช่
<tsk> มีธงไตรรงค์อยู่ตรงอกข้างซ้ายอะนะ
ใช่ครับ มันก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งในชีวิต
ครับ อ่ะ ทีนี้วันอาทิตย์ บิ๊กแมตช์ บิ๊กเกม ที่ต้องไปเยือนการท่าเรือ เราเป็นทีมที่แบบ nobody ทีมเล็กๆ ทีมหนึ่งที่ไม่มีซูเปอร์สตาร์เลย แต่ต้องไปเจอทีมที่แบบ โอ้โห ผู้เล่นเกรดท็อปของไทยลีก กดดันไหม
ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกกดดันนะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานอย่างที่เราได้รับมอบหมาย
อืม
แล้วก็สิ่งที่เราพลาดจากแมตช์ก่อน ๆ เนี่ย เราก็เอามาแก้ไข แล้วก็เชื่อว่าแมตช์เนี้ยเราก็จะเจอ
อืม
จะเจอกับท่าเรือเนี่ย เราก็จะทำให้มันดีที่สุด แล้วก็ทำตามในสิ่งที่โคชได้วางแท็กติกไว้
จริงๆนะทีมเวิร์คพี่ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่เกมสุโขทัยแล้วนะ แต่ว่าโชคมันไม่เข้าข้างแล้วมันก็เริ่มมาเห็นชัดเจนขึ้นสมุทรปราการแต่ยิงไม่ได้ แล้วก็เริ่มมาดีตรงราชบุรีทีมเวิร์คน่าจะ
ครับ
น่าจะเริ่มจูนกันได้
ใช่ครับ มัน มันเริ่ม มันเหมือนมันปรับเข้ากันได้ครับ เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมามันยังขาด
อืม
ขาดนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอแบบแมตช์อย่างเงี้ย
อืม
เราได้เห็นรูปเกมที่เราเล่นไป แล้วเราอะ โคชก็เอาตรงนั้นน่ะที่เราผิดพลาดมาแก้ไข มันทำให้เราปรับจูน แล้วก็เข้ากันมากขึ้น
ครับ เราก็ไปเพื่อหวังคะแนน หวังสามคะแนนเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่าเรา เรา เราหวังทุกแมตช์ เราไม่ได้มองแค่แบบ
อืม
ทีมเราเป็นทีม อาจจะทีมคนอื่นมองอาจจะเป็นแบบเด็กอายุน้อย ๆ เยอะ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม
แต่ผมว่าคุณภาพของทีม ทีมเราก็คงไม่ได้แพ้ทีมอื่นครับ
ครับ เราก็โฟกัสในสมาธิในสนามอย่างเดียว
ใช่ครับ ก็คงทำ
อืม
ทำตรงนั้นให้เต็มที่ ก็ทุกคน ช ผมเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าทุกคนได้รับโอกาสได้รับ เอ่อ หน้าที่ได้ลงไปก็คงเต็มที่ทุกคนครับ